นี่ก็คือดอก iris ดอก iris สีม่วง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามมาก นี่ ดอก iris ก็จะเป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกว่านสี่ทิศอะไรพวกนี้ ก็เป็นพืชที่ขยายพันธุ์ปลูกด้วยหัว นี่ สวยงามมากเลย ก็เป็นพืชที่แบบว่า พอถึงฤดูแบบออกดอก มันก็จะออกแบบเนี้ย พอช่วงหน้าหน้าร้อน มันก็จะแบบแห้ง แห้งตาย แต่พอช่วงเดือนฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เขาก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ออกดอกอีก ก็คือถ้าเราปลูกไว้ในสวนน่ะ มันก็จะมีดอกแบบนี้แหละทุกปีเลย ถ้าได้ปลูกไว้ก็คือมีตลอดอ่ะ นี่สวยงาม นี่